ค่ะสวัสดีค่ะคุณพายุวันนี้สอบจิตใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับอาจารย์ครับ
ค่ะอ่างั้นขอเปิดทางมายังคะถ้ายังไม่ขออ่าอาจารย์ก็อยากให้ขอใหม่นะเพราะว่าจริงๆแล้วเวลาเรา
อ๋อได้ครับ
ขอเปิดทางคืออาจเราอาจจะขอมาแล้วระหว่างวันหรือก่อนหน้านี้ที่จะมาสอบแต่เวลาอาจารย์จะให้สอบก็อยากให้ขอเปิดทางทันทีคือนั่งแล้วก็ให้ขอเปิดทางแล้วก็นั่งไปเลยนะก็จะเป็นสูตรของคุณพายุเคยนั่งหรือจะนั่งสูตรอาจารย์ก็ได้ตามสะดวกนะอ่านั่งเลยค่ะเดี๋ยวอย่าปิดลำโพงนะเดี๋ยวอาจารย์จะทักเข้าไปหลังจากที่อะไรที่เกี่ยวกับคุณพายุปรากฏขึ้นมาแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะทักเข้าไปอีกทีหนึ่งค่ะ
ได้ครับผม ได้ครับ
จ้ะนั่งเลยค่ะ คุณพายุคะ คุณพายุ
ครับ
สัมผัสเห็นแสงสว่างสีขาวรอบตัวสว่างจ้าไหมคะ
ครับ
ค่ะมันสว่างตั้งแต่อ่าข้างบนข้างล่างรอบตัวไปหมดเลยนะ
ได้ครับอาจารย์
ค่ะก็จะมีดวงแก้วจริงๆนะนั่งนะยังไม่ได้เห็นแสงขาวนะตอนแรกนะคือนั่งก็จะมีอ่าดวงแก้วถึงเก้าดวงเลยค่ะ
ครับ
ที่
ครับอาจารย์
ลอยอยู่รอบๆตัวของคุณพายุนะ ค่ะ ก็ถือว่า เป็นอีกท่านหนึ่งที่มีดวงแก้วเยอะมากลอยถึงเก้าดวงนะคะรอบตัว
ครับอาจารย์
ค่ะ แล้วก็ ก็จะมีหลวงปู่ทวดหลวงปู่โตที่ท่านดูแล อยู่เหนือศีรษะนะคะมาในวันนี้
ครับ
ค่ะ ส่วนองค์พระแม่กวนอิมแล้วก็องค์พระพุทธองค์องค์ปฐมและอีกหลายๆพระองค์ท่านจะอยู่ข้างบนเหนือศีรษะขึ้นไป ค่ะ
ครับอาจารย์
ค่ะอ่ะเดี๋ยวองค์อื่นๆอาจารย์อาจจะไม่ได้กล่าวถึงนะคะเพราะว่าท่านก็มาเยอะเหมือนกัน ก็
ได้ครับอาจารย์
ค่ะ เออวันนี้เออแปลก อ่าวันนี้มีนักรบมาด้วยนะองค์พระนเรศแล้วก็ อ่าองค์พระเจ้าตากมาด้วยองค์รัชกาลที่ห้าท่านก็มานะ ค่ะ
ครับอาจารย์
ค่ะ อาจารย์กำลังจะไม่บอกแต่ท่านมาก็เลยอาจได้แจ้ง แล้วมีองค์พระพิฆเนศพระแม่ธรณีพระแม่อุมาเทวีพระศิวะ องค์พระมหาพรหมศรีนาคนี้คือมารอบๆเลยนะคะ
ครับ ครับผม
องค์พญายมราชท้าวเวสสุวรรณก็มาอ๋อแสดงว่า ท่านมาคุ้มครองเราเยอะเราเราจะได้ปฏิบัติส่วนองค์ปู่เสือสมิงพรายหรือปู่เสืออีกหลาย แล้วก็ปู่ฤาษีนารอดท่านก็มาปู่ฤาษีพญานาคก็มาค่ะ
ครับครับใช่
ส่วนเกี่ยวกับพญานาคก็มีองค์อนันตะองค์ศรีสตนคราชองค์ดำแสนสิริจันทราปู่ศรีสุโธปู่อือลืออีกหลายพระองค์อยู่แต่อาจารย์จะกล่าวเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเยอะไป ค่ะ
ได้ครับอาจารย์
ค่ะ หลังจากนั้นพอเห็นแสงสว่างแล้ว เดี๋ยวอาจารย์จะพาถอดจิตนะคราวนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วกายกายในเราเป็นกายแก้วกายใสนะ ค่ะ
ครับ
กายแก้วกายใสก็ถือว่าสะสมบารมีมาพอควรในอดีต อาจจะมีบททดสอบต่างๆในชีวิตเยอะเราก็ต้องฝึกปฏิบัติ แผ่เมตตาให้เยอะแล้วถึงจะไปในขั้นสูงได้เร็วขึ้นนะคะ อย่าลืมฝึกฌานให้เยอะค่ะ ก็ถือว่า
ได้ครับอาจารย์
ค่ะ ถือว่าการฝึกวันนี้หรือการ ดูจิตของเราก็ถือว่ามีพลังบารมีที่สะสมมาพอควรอ่ะ ให้ฝึกอีกประมาณสองนาทีเดี๋ยวอาจารย์ถ้าเข้าไปจำหน้าอาจารย์ได้เนาะ
ครับอาจารย์
จ้ะเดี๋ยวจำหน้าอาจารย์เดี๋ยวสองนาทีถ้าเข้าไปเดี๋ยวพาถอดจิตแล้วไปกันค่ะ
ได้ครับอาจารย์
ค่ะ นั่งเลยนะคะ ค่ะกำหนดจิตเดินออกมาเลยนะคะ
ได้ครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวอาจารย์พาไปสัมผัสเลยได้ก็ถือว่าได้เลยนะคะ ไปกันเลยค่ะเดี๋ยวกลับมาค่อยมาคุยกันค่ะ อาจารย์มาส่งคุณพายุแล้วค่ะแผ่เมตตาแล้วค่อยคุยกันนะคะ
ครับอาจารย์
ค่ะ
เราให้แผ่เมตตาหรือเปล่า
จะจะใช่คุณพายุแผ่เลยค่ะแผ่แบบลัดก่อนก็ได้แล้วค่อยเสร็จแล้วค่อยไปกรวดน้ำอีกทีก็ได้ค่ะ หลังจากที่คุยกันเสร็จนะคะ
ได้ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะเสร็จแล้วนะ
แผ่ได้
ค่ะ ค่ะช่วงช่วงที่อาจารย์พาถอดจิตนะคะ อ่า
ครับ
ก็จะเหาะขึ้นไปนะคะเหาะขึ้นไปเร็วมากก็จะเห็น แดนที่เป็นแต่แสงสว่าง ค่ะสว่างออกทองค่ะสว่างออกทองก็จะปรากฏเห็นหน้าพระพุทธองค์องค์ใหญ่
ครับอาจารย์
คือหน้าท่านสัมผัสมาแต่จะไปจะไม่เห็นแบบว่าเป็นเป็นรูปร่างท่านโดยชัดเจนนะคะก็จะมาเฉพาะ
ครับ ครับ
พระเนตรท่านก็จะเห็นแค่บางๆลางๆเท่านั้นคือท่านต้องการให้เห็นแค่เท่านั้น หลังจากนั้นสักพักก็จะ
ครับ
ปรากฏเป็นพระพุทธองค์ เดินลอยลงมาบนสะพานที่เป็นบันไดเป็นสะพานบันไดทองนะคะ ค่อยๆ
ครับ
เหาะลงมาเหมือนเหมือนเลื่อนมาบนบันไดแต่ท่านจะไม่ได้เดินเลยนะคะแต่เหมือนเดินเหมือนเหาะลงมา แล้วก็จะปรากฏ อองค์ พระสาวกที่อยู่รอบๆข้างพระองค์ท่านก็เสด็จตามมาด้วยหลังจากนั้นก็จะมีนางฟ้า ก็จะโปรยดอกไม้สีขาวหอมมารอบๆตลอดทางค่ะ ก็จะปรากฏพระองค์ท่านก็ก้มกราบพระองค์ท่านหลังจากที่ท่านเสด็จมาถึงตรงหน้าแล้ว
ครับ
ก้มกราบพระองค์ท่านแล้ว
ครับ
ก็ปฏิบัติ ถวายพระองค์ท่าน ค่ะพระองค์ท่านก็ได้ประทับลงแล้วก็รอ รอคุณพายุปฏิบัติเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ท่านก็ได้ทรง อ่า ได้มอบ ท่านได้ทรงมอบ อ่า คำอวยพรนะคะ คำอวยพร
ครับ
ให้ คุณพายุ ได้มุ่งปฏิบัติจนเข้าสู่ ความ เป็นมรรคเป็นผลหรือเข้าสู่ขั้นสูงตามจิตปรารถนาให้มากที่สุดค่ะ
ครับ
ตั้งจิตตั้งใจสร้างบารมี แล้วก็ ช่วยเหลือทุกสรรพสิ่ง ให้มากที่สุด ค่ะ หลังจากนั้นท่านก็ได้มอบดวงแก้วสีทองให้
ครับ
อ่าคุณพายุมานะคะ ค่ะ เป็นดวงใหญ่อยู่
ครับ
น่าจะ ราวๆเกือบ ขนาดผ่าศูนย์กลางนี่จะประมาณเกือบสิบเซนเลยนะคะ
อืมครับอาจารย์
ค่ะ ให้มาก็ถือว่าใหญ่มาก แล้วก็ขอบพระทัยพระองค์ท่าน ได้สอบถามอะไร อยู่นานอยู่ แต่อาจารย์อาจจะไม่ได้ได้เล่ารายละเอียดนะคะ แล้วก็กราบลาพระองค์ท่านมา แล้วก็พาไปยังพระจุฬามณี
ครับ
ค่ะ หลังจากที่ไปพระจุฬามณี ค่ะ ก็จะปรากฏพบอ่า แถวแถวอ่าที่เป็นเจดีย์ ก็จะพบมีองค์พญายักษ์อยู่สองท่าน แล้วก็มีพญานาคอยู่สองสองพระองค์
ครับ
มีพญาครุฑลอยรอบๆ คือเฝ้า คอยดูแลอยู่ค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นก็จะ เห็นดวงแก้ว ลอยเต็มไปหมดที่อยู่รอบๆอ่าพระจุฬามณีนะคะ ดวงแก้วนี้จะมีทั้งเล็กทั้งใหญ่ลอยเต็มไปหมด ตั้งแต่ตั้งแต่อาจารย์สอบจิตไปหลายๆท่าน จะไม่ค่อยปรากฏครบองค์ประกอบขนาดนี้ แต่พาคุณพายุไปเนี่ยครบองค์ประกอบเห็นหลายอย่างเลยนะคะ
ครับ
ครบองค์ประกอบมาก เมฆก็เมฆก็จะลอยอยู่รอบๆที่สว่างออกทองสง่างามมาก เหมือนพระอาทิตย์ค่อยๆสอดส่องแสงสว่างมากระทบกับพระจุฬามณีก็จะกระทบเป็นเจ็ดสีสวยงามมากเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ หลังจากนั้นก็พาเข้าไปพบ พระพุทธองค์แล้วก็พบองค์พระปฐมอยู่ด้านในนะคะ
ครับ
ค่ะ พระองค์ท่านก็ได้ทรงเมตตาคุณพายุมากๆ ก็ให้นั่งปฏิบัติถวาย แล้วก็ได้ บอกให้คุณพายุได้นั่งปฏิบัติ แล้วอวยพร ขอให้ปฏิบัติ เข้าสู่การบรรลุขั้นสูงให้มากที่สุด
ครับ
ตามจิตปรารถนา แล้วก็ได้มีโอกาสได้ช่วยเหลือทุกสรรพสิ่ง พุทธศาสนา และผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากทุกดวงจิตที่มีโอกาส ได้ช่วยเหลือ ที่มีบุญสัมพันธ์
ครับอาจารย์
ค่ะ ท่านได้มอบอ่า เหมือนแหวนนะคะเหมือนแหวนเหมือนแหวนทองแล้วก็ดวงแก้วให้มา ค่ะ
ครับ
แหวนก็เป็นแหวนทองน่าจะเป็นหัวที่มีพญาครุฑด้วยนะคะ ค่ะ
อืมครับอาจารย์
ค่ะได้มอบให้มา ก็รับไว้แล้วเรียบร้อยกำหนดไว้ในดวงจิต ก็ขอบพระทัยพระองค์ท่านแล้วก็ปฏิบัติถวายอีกรอบหนึ่งจริงๆปฏิบัติถึงสองรอบเลยนะคะปฏิบัติถวาย ด้วยความมีจิตศรัทธาปฏิบัติถึงสองรอบอวยพรถวายพระองค์ท่านแล้วอาจารย์จึงพากราบลามาตอนแรกว่าจะไม่ได้พาลงไปบาดาลแต่องค์ปู่ศรีสุโธให้ลงไปหา
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะก็เลยพาลงไป กราบพระใหญ่ที่ใต้บาดาลก็จะเย็นก่อนนะคะเหมือนเราปะทะลงน้ำเหมือนเรากระโดดลงน้ำเลย
อืม
ค่ะเมื่อลงแล้วก็จะเห็นสีเขียวเต็มไปหมดเลยเป็นสีเขียวเหมือนมรกตเลยเมื่อลงไปจนสุดแล้วก็จะสว่างเหมือนเราอยู่ในมนุษย์โลกอยู่ในถ้ำเลยค่ะแต่ว่าจะไม่มีน้ำแล้วนะ
อืมครับอาจารย์
สว่างออกเหมือนเขียวมรกตเหมือนแสงสว่างออกค่ะอ่าเหลืองทองระยิบระยับไปหมดเลย มีดวงแก้วมีสมบัติเห็นเต็มเลย ค่ะ
ครับ
มีสมบัติมี อะไรต่างๆแล้วก็มีองค์ปู่ศรีสุโธที่รออยู่องค์ศรีสัตตนาคราชองค์ดำแสนสิริจันทราปู่อือลือองค์ปู่ผู้ชงนาคราช
ครับ
องค์อนันตนาคราชรออยู่ข้างล่าง ได้กราบพระใหญ่และปฏิบัติถวายพระองค์ท่าน
ครับอาจารย์
ค่ะ องค์ท่านก็ได้มอบอ่าเหมือนลูกแก้ว ได้มอบเหมือนลูกแก้วเออแต่อาจารย์ลืมเล่าให้ฟังว่ามีผู้หญิงนั่งข้างๆอ่าคุณพายุด้วยแต่งชุดขาวปฏิบัติอยู่ข้างๆนะคะ ค่ะ
ครับ
น่าจะเป็นคู่บารมีของคุณพายุในอดีตค่ะ อ่า
ครับอาจารย์
ค่ะ เหมือนเหมือนคู่บารมีของคุณพายุบอกว่าเหมือนเหมือนจะไม่อยากขึ้นมาด้วยอยากจะปฏิบัติอยู่ใต้บาดาลค่ะ
อ๋อครับผม
ค่ะท่านอาจจะปฏิบัติอยู่ใต้บาดาลสักระยะหนึ่งนะอาจจะไม่ได้ขึ้นแต่เราก็ต้องอ่าเพ่งสัมผัสกายทิพย์ของเราเพื่อถอดจิตออกไปได้ไปสื่อสารแล้วก็ พูดคุยกับท่านได้นะเพราะว่าส่งบุญไปข้างล่างได้ท่านก็จะส่งบุญมาให้เราด้วยอาถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะที่ท่านอ่าอยากปฏิบัติข้างล่างอาจจะยังไม่ขึ้นมากับคุณพายุนะคู่บารมีที่แต่งชุดขาว
ได้ครับอาจารย์
ค่ะ
ครับอาจารย์
ค่ะ อ่า แต่ละพระองค์ก็ได้ มอบอ่าดวงแก้วนะคะเป็นลูกแก้วออกมีทั้งเหมือนดอกเหมือนดอกบัวนะคะดอกบัวทิพย์แล้วก็มีเหมือน บ่วงนาคบาศที่เป็นหยก แล้วก็มีทั้งอ่าเหมือนดาบนะคะเหมือนดาบให้มาด้วย
ครับ
เป็นดาบ
อ๋อครับอาจารย์
ยาวมากเป็นเหมือนมรกตเหมือนสีทองด้วยแล้วก็มีหอกด้วยนะคะ ให้มาไว้เพื่อสร้างบารมีแล้วก็ปกป้องปราบมารป้องกันตัวแล้วนำไปใช้เกิดประโยชน์ได้
ครับ
ค่ะ
ครับอาจารย์
ให้มาเยอะเลยหลายพระองค์ อ่า หลังจากนั้นเหมือนจะมีมอบตำราให้มาด้วยนะคะ ตำราเล่มหนึ่งค่ะ เป็นเป็นตำราสีทอง
ครับ
ท่านบอกว่าถ้าเราสัมผัสได้ถึงเราก็จะเปิดตำรานี้เห็นแล้วก็จะสามารถเอานำไปเกิดประโยชน์คือไปฝึก ให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเองแล้วก็ช่วยเหลือทุกสรรพสิ่งได้ต่อไปค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวทุกพระองค์จะขึ้นมาสัมผัสในอีกไม่นานนี้
ครับ
ค่ะ ก็ได้กราบลาขอบพระทัยพระองค์ท่านปฏิบัติสักระยะหนึ่งแล้วล่ะ
ครับ
ก็พากลับเข้าล่างก็จะพบเหมือนสีทองแล้วก็ประกายรุ้งนะคะ กลับเข้าล่าง อาจจะไม่ได้เข้าแรงเท่าไหร่นะ
ครับอาจารย์
เข้าพอประมาณค่ะ อาจจะเหมือนมีพลังจักรวาลวูบวูบตอนเข้าด้วยนะคะ
ครับ
อาจจะเข้าไปในช่วงนั้น ค่ะ
ครับอาจารย์
อ่ะ หลังจากที่อาจารย์พาไปแล้วคุณพายุสัมผัสอะไรได้บ้างคะ
เห็นเห็นใกล้ๆเคียงกับอาจารย์นะครับ
ค่ะ
ตอนแรกก็ตอนแรกอาจารย์ เหมือนตอนแรกมันมีแรงดึงที่ที่หน้าผากนะครับอาจารย์
ค่ะ
แบบเป็น ปกตินั่งสมาธิก็ไม่เป็นนะอาจารย์
ค่ะ
และแรงดึงแบบดึงดึงออกมานะ
ค่ะ ดึงออกแรงอยู่ค่ะ
แล้วผมก็นึกหน้าอาจารย์
ดึงออกแรงแต่ก็พาไปเบา
ใช่
แต่เร็วรวดเร็ว เหมือนวาร์ปแล้วถึงเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ แล้วก็ตอนแรกก็เห็นสะพานนะอาจารย์
ค่ะ
เห็นสะพานเห็น แต่ไม่เห็น ไม่เห็นพระพุทธเจ้านะอาจารย์
ค่ะ
แต่ว่าผมผมไปเห็นเป็นสะพานนี่แหละแล้วก็มีคนยืนอยู่
สะพาน สะพานสีทองไหมหรือสีขาวคะ
ใช่ใช่ครับ สี สีขาวปนทองอาจารย์นะครับ
อ่าใช่ ใช่ค่ะ
ครับใช่ใช่แล้วก็
ค่ะ
ไปเห็นเจดีย์แล้วอาจารย์
ค่ะ
เจดีย์ เจดีย์แล้วก็เห็นเห็นครุฑนะผมคิดว่าเป็นครุฑนะผู้ชายที่เขาบินได้
ค่ะ ใช่ใช่
ไม่ใช่ว่าบินแล้วเขาเหาะ
ใช่เขาเหาะอยู่ข้างบนเลยค่ะ
ใช่ใช่แล้วก็ แล้วก็เห็นยักษ์เห็นยักษ์ผิวสีแดงเนาะ
ค่ะ
ก็ เห็นเจดีย์แล้วผมก็เข้าไปกราบใช่ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็เห็นเห็น เห็นเป็นพระเป็นองค์ใหญ่ๆสีขาว
ค่ะ
เหมือนแต่ทรงทรง เหมือนใส่เครื่องแต่งกายด้วยเงี้ย
ค่ะ
น่าจะองค์ปฐมไหมฮะ
ใช่ค่ะ องค์พระปฐมค่ะ ใช่
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้น อ่า พอหลังจากนั้น ตอนแรกผมก็งงเหมือนกันผมนึกว่าผมคิดเองอาจารย์
ค่ะ
ก็ มันเหมือนลงไปข้างล่างเนาะแล้วก็เหมือนเป็นโดมเป็นโดมเป็นที่เขียวๆแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
แต่แต่ตอนเข้าไปข้างในผมไม่แบบไม่รู้เรื่องเลยนะอาจารย์แบบไม่ไม่ได้รู้ขนาดที่อาจารย์บอก
ค่ะ ค่ะ
ใช่ใช่ครับ
ก็อาจจะต้องไปฝึกเพิ่มกลับไปย้อนฝึกได้นะ เราก็จะได้ย้อนอดีตได้ ปัจจุบันอนาคต พูดคุยสื่อสารกับท่านได้
ครับ
อ่าดวงจิตมันมันต้องฝึกละเอียดมากขึ้นนะคะ ถึงจะ
อืม
ได้จับกระแสทั้งหมดได้ เราอาจจะเห็นได้เป็นส่วนหนึ่ง แต่จริงๆแล้วดวงจิตเราไปทั้งหมดแล้วเรียบร้อย
ครับ
คือไปได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ถือว่ามีพลังดี
อืม
แต่กายปัจจุบันจะต้องฝึกเพื่อเชื่อมไปฝึกฌานนะคะ
ครับ
ฝึกการเพ่ง
ได้ครับ
เพื่อให้เกิดตาทิพย์หูทิพย์ เพราะว่าการเพ่งเนี่ยจะเป็นพื้นฐานของได้การได้ตาทิพย์หูทิพย์ แล้วฝึกฌานก็จะได้ฤทธิ์ทางใจ เมื่อทั้งสองอย่างมาประกอบกันเนี่ยเป็นเป็นส่วนเสริมซึ่งกันและกันแล้วเนี่ยเราก็จะได้การเพ่งจะทำให้เกิดตาทิพย์หูทิพย์แล้วก็การฝึกฌานก็จะทำให้เกิดฤทธิ์ทางใจ
ครับ
เมื่อทั้งสองมารวมกันแล้วก็จะทำให้เกิดพลังที่แก่กล้าขึ้นหรือชำนาญมากขึ้นฝึกให้จนชำนาญ
อืมครับ
ก็จะได้ ตาทิพย์หูทิพย์พร้อมฤทธิ์ทางใจ เป็นหนึ่งอันเดียวกันค่ะ
ครับอาจารย์
แล้วก็สามารถฝึกวิปัสสนาญาณเข้ามาควบคู่เพื่อให้เกิดญาณต่างๆเกิดขึ้นฤทธิ์ต่างๆเกิดขึ้นได้อ่ะตรงนี้ก็ไปฝึกควบคู่แล้วฝึกดูจิตให้มาก
ครับอาจารย์
แล้วก็
ได้ครับ
อย่าลืมการฝึกเดินธาตุควบคู่การขอเปิดทางการเจริญเมตตาจิตให้มากๆอปมัญญาไปฝึกพระกรรมฐานสี่สิบกองเพื่อให้เกิดความชำนาญเพื่อให้จิตปัจจุบันควบคุมทุกดวงจิตให้เป็นหนึ่งอันเดียวกันนะคะ
ได้ครับอาจารย์
อ่ะอ่ะคุณพายุมีอะไรสอบถามอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วครับอาจารย์
อ่าถ้าไม่
ยังยัง
ค่ะ
รู้สึกสงบอยู่เลย
อ่านั่นแหละคือการ
ยังไม่ได้คิดอะไรเลยใช่ใช่ครับ
คือการฝึกได้ และก่อนหน้านี้ที่ที่ฝึกมาเองเป็นแบบนี้ไหมคะ
เป็นบ้างครับอาจารย์แต่ว่าก็ไม่ไม่ขนาด
ค่ะ ปกติถอดจิตไปบ่อยไหมคะเวลาสอบอ่าเวลาฝึกนะคะ
ไม่ไม่ขนาดเนี้ยอาจารย์มันทำยังไม่ค่อยเป็นนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ใช่ใช่
วันนี้พอรู้วิธีแนวทางยังคะ
ครับอาจารย์พอได้นะครับ
อ่าพอได้นะ
ในระดับหนึ่งนะ
ค่ะอ่า
ใช่ใช่ครับ
ถ้าเกิดความสงสัยหรือฝึกไปติดขัดยังไงก็ค่อยสอบถามเข้ามาไว้อีกทีหนึ่งได้นะ ค่ะลองไปฝึกดูก่อนเป็นยังไงแล้วก็ค่อยอ่ามาคุยให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงหลังจากที่สอบไปแล้วจะได้รู้ว่าเออความเป็นไปความก้าวหน้าการปฏิบัติของเราเป็นแบบไหนบ้างค่ะหรือค่อยมาขอสอบรอบสอง
ครับ ได้ครับอาจารย์
ในช่วงที่เราไปฝึกก่อน นะ
ได้ครับอาจารย์
ค่ะงั้นอาจารย์ก็จะขอ
ครับขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับ
อาจารย์จะขอคลิปด้วยนะคลิปอ่าสอบจิตเนี่ยเอาไว้เผยแพร่จะอนุญาตไหมคะ
ได้ครับอาจารย์ได้ครับ
จ้ะงั้นก็ขอบคุณค่ะอนุโมทนาบุญด้วยกันวันนี้ก็ให้คุณพายุไปพักผ่อนเพราะวันนี้ดึกแล้วค่ะจ้ะ
ครับ ได้ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
จ้าสวัสดีค่ะโชคดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่ได้สอบจิตนะคะ ก็ถือว่าได้นั่งนานด้วยแล้วก็ได้ฝึกสอบจิต แต่การสอบจิตอาจจะไปเร็วนะคะ แต่การนั่งอาจจะนั่งนานหน่อย เพื่อดูกระแสจิตในหลาย ๆ ด้านนะคะค่ะ ก็ถือว่าเป็นบุญก็ขอให้คุณพายุและครอบครัวก็ประสบแต่ความสุขความเจริญสำเร็จ ตามจิตปรารถนานะคะ แล้วก็ทุกท่านที่ได้ผ่านเข้ามาฟังคลิปนี้ ที่อาจจะเจอในเคสกรณีแบบเดียวกันก็ขอให้ได้ความรู้นำไปฝึกปฏิบัติให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านทุกดวงจิตได้บุญกุศลร่วมกันพบแต่ความสุขความเจริญนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับอาจารย์เก๋สายใยธรรม กันอีกนะคะ สาธุค่ะอนุโมทนาบุญได้บุญด้วยกันทุกท่านค่ะ สาธุทุกดวงจิตค่ะ สาธุสาธุค่ะ